ไปมุ่งสู่ สามแยกขันอาสา ออกจากกุดเรือคำไป บ้านตนานี่แหละ ตรงขึ้นไป เลยทางแยกไปหน่อย
แต่มึงกองรถออกมาผมบอก
บ่เลื่อยไปอีก อัน ระวังมันจะออกมา <laughs> ตรงไป คันเฮาเลี้ยวไปนี่ก็เลี้ยวไปเจริญศิลป์ ขึ้นนะ
อืม
ไปถึงระวังนะช้าๆปั๊มน้ำมัน แถวนี้แหละใกล้ๆแล้ว เลยปั๊ม
บ่
ใส่ละปั๊มน้ำมันนะครับไป
เลยประมาณไปวะ
เลยปั๊มน้ำมันนิดเดียวติดกันหั่นละ นั่นไง
อืม
นี่ซ้ายมือที่เขาทำชานออกมานี่แหละ ขายของนี่แหละ
จอดใช้บัตรรถเฮา
นี่
เข้าซอยนี่บ่
จอด <laughs>
หน้าร้านเลย บางร้านเขา
เพิ่นซี่ไป
มองจอด
<laughs> ซี่ไปซี่ไป
อืม
แดดอยู่ได้มั้ง
จะเข้าไปอีกวะ
เออ
จะเข้าไป
เดี๋ยวปิดประตูก่อนโอ้โห คือโก้ปานห่านแถวว่าร้านนี่
ค่ะ
สวัสดีจ้า ทำคลิป
ทำไมมีโซเฟอร์วันนี้น่ะ
น้องชายมาจากวานอนปลานิลปลาดุกสด อาหารตามสั่งลาบก้อย ต้มส้มตำไก่หมุนกล้วยทอด คือหลายเนี่ย หลายอันเถอะวะ สีบอเป็นแนวอื่นบ่
เฮ็ดบ่ครบเขาจะไปทางอื่นเบิด
นาทานไปไหนฮะ
โอ้เราสวนทางกับคุณแม่หรือเปล่า
บ่
ไปบ้านม่วงนี่
แล้วไปธุระบ่
ขึ้นนั่งข้างบนได้ค่ะคุณแม่แต่ว่าสร้างยังบ่มีอันโต๊ะเอาโต๊ะให้นั่งอยู่
ไม่เป็นไรกินก๋วยเตี๋ยวมาแล้ว
สร้าง
หิว หิวก็เลยกิน
สร้างเฮ็ดโต๊ะยังบ่แล้ว
ซันไปซื้ออะไรซัง
ไปซื้ออันมอเตอร์หมุนอันนี้นะเฮ็ดไก่หมุนเฮ็ดเต่าไก่หมุนปลาหมุนเพิ่น ไปซื้อมอเตอร์
นี่แนวเพิ่นขาย มีกล้วยทอดนี่เด้ เตี้ยมาซื้อกล้วยทอดเพิ่น นี่เตี้ยมีต้มพร้อมเลยเตี้ยนี่เด้ อุดหนุนเพิ่นหนึ่งถุงเลยต้มนี่
สอง
มันมีถุงเดียวจะเอาสองได้ไง
นี่ อันนั้นตั้งโซ่ไปซื้อ คนสั่งการตัดอยู่ในหม้อหุ่น
อันนี้ขึ้นขายแล้ว
อันนี้จ้าตั้งโซ่ตั้งโซ่
ขึ้นไข่เฮากะเอาไปอุ่นเอา
เพราะคนมีน่ะอยู่ในหม้อมีอยู่
ในหม้อมีอยู่แล้วตักให้อันนั้นตั้งโซ่ลูกค้า
โพดแล้วโพดแล้ว อันยายขี้ดิน
ปลาดุกสด ก็เพิ่งจะเปิดร้านป่ะครับนี่ยังไง
ฮะ
ตามสั่ง
เพิ่งจะเปิดเพิ่งจะเปิด
ตามสั่งกับนี่
โอ้สุดยอด
เพิ่งจะเปิด
เพิ่งเปิดได้นี่แม่นบ่
เพิ่งเปิดวันแรกนี่แหละ
เอาบ่เอาคือมาแหกมันให้แท้
เอาบ่
มาดูจ้ะ
เออ
เปิดเมื่อแรกเลย
เพราะว่ามาบางเล็กมาบาง พอลงหน้าแถวนี้ บ่มีบ่เห็นมีนะ
เออนี่เด็กกระเทิบเก้าที่คุณพ่อยืนอยู่นี่เด็กลูกมากกว่านี่กระเทิบเก้า
ที่เมื่อกี้ก็อยู่นี่แต่ผ่านมา
คุณน่ะ
ทางเดียว
ไปตีไก่บ้านไหนเสีย
ทุกแข็ง
นี่เด้
อันนี้บอลอยู่นี่
อันนี้ยาหมอเสาไอ้หน้า3 นิ้วก็ทำได้ อย่างนี้ก็ทำได้
ใส่
นี่ นี่แข็งแรงขึ้นกัน นี่โค้งแบบนี้ก็ได้
เอาเฮ็ดแบบประหยัดซ้ำนี่ก็เบิด3-4 หมื่นเว้ยว่า
เห็นบ่
ประหยัดได้นี่
เออเดี๋ยวเบิ่งเงินคือประหยัดแม่นคือความจะวาน
แม่น
เฮ็ดเองพร้อมมันบ่
แม่นแล้วเฮ็ดผู้เดียวซ้ำนะ
อืม
เอาจักถุงจ้ะ
เอาเลยไปกินตอนเย็นนะไง
เออไปกินตอนเย็นเด้อ
ใส่ปลาเผาเพิ่นคือบ่เห็นตัวปลาเผา
หมดแล้วเหลือแต่ตัวสด เวลาลูกค้าสั่งหรือว่าจะขึ้นประมาณ4 โมงเช้าถ้าตอนบ่ายอะเพราะว่ามื้อนี้มีของผมบัดเรือ เอาขึ้นหลายบ่ได้เด้
อื
เพราะว่าตอนบ่ายเขาจะเอาไปคลองถม
ม เอากล้วยทอดด้วยนะน้องไตเติ้ลเขาชอบกล้วยทอด
จ้า
เอาแต่กล้วยทอดอย่างเดียวเขาบ่ชอบกินมันทั้งเกยทั้งน่องได้แปลกว่ะ เมื่อนั้นกลายไปว่านั่นกับทั้งกลายไปกลายมากกับบ่แวะมันลืมมันไม่จะลืมกันเลยเอ้า เดี๋ยวจังมาใหม่เพิ่นดอกวะ
อืม
มันนี่ขายของแล้วไปใส่มาใส่ก็อยู่นี่คือเก่าแล้วบัดนี้ บ่ได้ไปใส่แล้วบัดนี้เขาได้เปิดร้านแล้วแล้วแล้ว
ไปนอนหนูแหม่มสุธิดาเพิ่นนะ โอ้ยมีแต่โอนเงินให้กันซุ่มนี่
โอ้ยจะได้เป็นก้อนบุญละบ่ได้ไปเต้นมา
อื
เห็นไหม
ม
แต่แนงมาก็โอนมาแต่ละมือ
เอามีหน่อยกินตามหน่อยไปเรื่อยๆ
เออ หน่อยกินตามหน่อยนี่นะเฮาก็ได้ ไผไผไผก็หายากเบิดเงินกะ
หนึ่งพอโย เดี๋ยวไปอันหันกล้องมาทั้งทีนะ ทำ YouTube นะ อวยมาบัดนี้อวยมาทั้งพี่บ่แม่นอวยเอ้ยออกถนนเลยหัน
เห็นปะ เอาจักแล้ว
หมุนมาเออเออเออพอโอเค
เออเอาแจม
เห็นข่อยแน่นอนบัดนี้
เห็น
โอ้บ่ได้เปิดร้านมื้อแรก
แม่น
แต่พอเพิ่นว่ามากินให้มันโนไอ้แน่ มาหยังมาอยากกินก๋วยเตี๋ยวละบาดนี่จอดเลย ยังซื้อมากินบ้านเอาวะ
มื้อแรกแล้วนี่
แต่เขาเฮ็ดที่ไสแต่เขา
ตะกี้หนูยังไม่ได้ขายเพราะแต่แกยังไม่ได้ลูกน้อยนั่น
เงินยังบ่แล้วแต่เจ้า
ยังไม่ได้ลูกน้อยนั่น ขายอยู่
อันนี้เงินเราลงไปในซอยนี่ทางหน้าเฮานี่ลงไปกะตำโปะโลด
อืม อ๋
อันนั้นสวน
นี่เพิ่นอยู่ในสวนเพิ่น
อ
อันนี้เฮือนอยู่
นอนอยู่พุ่น
เออ
อืม
บัดนี้คนขึ้นมาทั้งหมดแล้ว
บ่
บอกมาอยู่พี่เบิดละบ่
เนี่ยบัดนี้ก็ให้ย่ามาอยู่หั่น
เอาบ่อย่าลงไปเด้ว่าติ
เอาอันนี้
บ่เห็นข่อยเด้ติ
อันห่อเอาเลยบ่เสาไฟอันนี้
ฮะ
ห่อเอาเลยบ่เสาไฟเฮาเลยเนาะ
ห่อเอาตัวไปบอกว่าบ่ใหญ่
อ่า
ไปบอกเขาเจ้าย้ายเขาเจ้าบ่ว่าง
แม่น
มีแต่สิเอาแพงๆ
ง่ายหยัง
ง่ายเสา
ในเสา
เอาที่เฮาอยู่ที่ฮอดที่บ่
บ่ฮอดแล้วแต่ว่าเพิ่นให้เขาย้ายยับออกไปจากแดนเจ้าของหั่นนะ
มันหนาเฮือนอยากให้ขยับไปทางซ้าย
แม่น
อ๋อ
เขาบ่มาขยับให้จักเทื่อ
มันขยับมาหาซื้อแดนมันบ่
ขยับไอ้ขยับเลยไปแดนก็ได้
ไว้เขาทั้งที่เขาก็บ่ท้อคือกัน ต้องเอาวางแดนบ่ดี
ให้เขา ให้มันอันวิดแดนกับของหั่นนะแต่ว่าเขาหั่นบ่มาย้ายจักเทื่อก็ขวมตัวเสียเวลา
เดี๋ยวเวลาค้าขาย
มานั่งถ่าแต่เขาย้ายเสาโอ้ว่ะ
เอา จริงๆแล้วเขตทางหลวงมฮอดพวกเสาไฟบ่แม่นบ่
จ้า
แม่น อันนี้เฮาก็เฮ็ดคือแต่ว่าเฮ็ด
เฮ็ดซัวข้าวอันนี้บ่ได้เอาเลย
เฮ็ดแบบประหยัดเวลาเขามาเฮาก็ตัดเสาเลยแหล้ว
เฮาบ่ได้เทพื้น
เออ
เทเอาเลย
จักยามใดสิเท
เทเอาเลย
บ่คันเทพื้นนะมันผิด
พี่ก็ได้อันเวลาเขามาเฮาย้ายคือเก่าก็สิได้นี่เด้
อะ
ก็บ่เป็นหยัง
นาเตี้ยมาเซ็นนี่เด้อ
จ้ะ
เซ็นก่อนก็ได้ สองครั้งเนาะมัน1 กยเทื่อหนึ่ง47
เอ้ยเอาไปขวมไปแดนเพิ่นเพิ่นก็บ่เอาคือกันหน้าเสาไฟเกะกะเฮือนข่อย
คือนะขายหอดตำมะฮุงพร้อม ว่า
ตะกี้ก็ขายจังซี่ล่ะแต่ลูกยังบ่ใหญ่ก็ได้
บ่เฮ็ดแล้วให้นะ ก็สิโทรมาถามนะยันหาบ่เห็นยันเพิ่นไปนา
ย่านเฮ็ดหน้าน่ะเฮ็ดคือเก่าเฮ็ดแต่ว่าเขาเฮ็ดบ่หลาย เฮ็ดอัน4 ไร่นึง
เออ นาเตี้ยได้ต้มเมื่อกินแล้วมื้อแรงบัดนี้อาหารแรงแล้ว
กินอาหารแลงเลย
เด็กๆเอาหยังไปให้เขากินบ่เด็กๆกินต้มน้ำนี่ละ
กินแหละก็กินนำกันแหละ ตัวเท่ากินได้หมด
บาแต่พามันกินมาติ
เอาบักโมไปนำจักหมาก
แตงโมหนึ่งลูกน่ะมีแนวอุดหนุนแล้วเด้มาแล้วต้องอุดหนุนเลย
จ้า แม่นแม่นแม่น
หาเมื่อเป่าๆบ่ได้
ยิ่งเปิดร้านใหม่ วันแรก
เบิ่งแน่เราเฮ็ดเฮือนไว้ตั้งนานบ่ได้อยู่จนเก่าเบิดพุ่นน่ะ
แม่น
บ่
แต่ปี 58
เบิ่งดูเขาเจ้าเฮ็ดให้สร้างเฮ็ดให้นะ
เราเฮ็ดเอาแต่ว่าให้เขามาสาบให้สี่แผงนี่ล่ะค่าสร้างเบิด35,000แต่ค่าของเบิด26,000
บอก
โอ
บ่ค่าส้ร้างนี่คือตัวเราก็รอด
เอาอย่าว่าค่าสร้างกับค่าของนั่นลื่นกันอยู่แล้วพ่อ
บ่
ค่าสร้างลื่นไว้ซั่นเถาะ
เพราะว่าถ้ามาเฮ็ดหน้าต่างมันก็เสียค่าจับเสียมจับ ค่าเอ็นเด้
เนี่ย เดี๋ยวข้างทางนั้นเราก็เฮ็ดอันมุงลงไปน้อยนึงก็ได้นู้ทางอยู่ละบัด
เราเฮ็ดเองเราได้นี่
กว้างขวาง
เฮ็ดผู้เดียวเราเด้อ
ของเฮาก็
แล้วก็เฮ็ดเสายกขึ้นติดหัวเขาเจ้าบ่ตัวนั้น
บ่ล่ะ
แม่น หัวเพิ่นแต่ว่าบ่ได้ติดหัว
เฮาก็บ่
แต่ว่า
สบายตัวมีคนเฮ็ดหัวให้
เออ
อิสาคนมีบุญ
แต่ว่าห้างลิ้นนี่ก็สิได้เฮ็ดห้างลิ้นให้เพิ่นหั่นนะ
ยันมันก็ชวกไปพุ่นน่ะติ
แม่นแต่ว่าให้มันฮอดยามฝนก่อน
ตอนนี้ขออนุญาตก่อนเด้อว่าติ
แม่นตอนนี้อันนั้นน่ะบ่มีคนอยู่เขาเจ้าตาย
โอ้
วันนี้เพิ่นได้ผัวใหม่เพิ่นก็เลยไปอยู่นำผัว
นั่นน่ะโอ้ก็บ่เดือดร้อนตัวกัน
ลูกเต้าได้ซะ
เออ ลูกเต้าเขาเจ้าได้ผัวไทยกรุงเทพ
โอ้
แต่ยันมันอย่าถือกำแพงเขาเนาะยันเขาเอาให้
แม่น
ยันว่ามันเสาะกำแพง
แม่น เดี๋ยวมันยังเป็นเงินเป่าตัวอยู่หั่น
จ้ะ
คือเอารถไหนเจ้า
ไม่ยังนะมีคือมีข้าวโพดนอนแองแมงอยู่หั่นเอามากินฟรีดู
อุ้ยเอาทำไม ถือมาแต่เช้าบ่มีแนวกิน
เอาโทรศัพท์มานำเดี๋ยวสิลืมบัดนี้ <laughs> มาอุดหนุนอุดหนุน คนชื่อเนรมิตสักหน่อย โอ้ซุปเปอร์ย่างดีตัวนี้ เป็นกี่บาทหมักโมอีกหนึ่งลูก เนี่ยนะมิตรแนวอุดหนุนเห็นบ่มา
50 50 50 50 150แม่150จ้า
เอาเฮงเฮงปังปัง
มัน
มันมัน คุณน่ะเงินกะกระโดดลงโลดว่าจะเอาออกมา เนรมิตนี่มีหวานดูดนนหวานแย่แย่บ่นี่
ชิมให้หน่อยสิลูกเอ๊ะทอดกล้วยนะ ชิมหน่อย กินหนึ่งคำ
เอาแสบไปแล้วนะ
นั่นแหละ ขอบคุณค่ะ
กล้วยกี่บาทนี่
9 บาท นี่จ้านี่9 บาทแต่ว่ามันนี่เสียบกว่าเด้อล่ะคุณหมอ มันเสียบกว่าอยู่
เด็กมันชอบอันนี้
บ่ ให้มือถือกัน คุณแม่ถือหลายอย่างเลย มือถือทั้งนั้นหลายอย่างแล้ว
อ๋อ
ให้โชเฟอร์ถือ
โชเฟอร์ถือ
โชเฟอร์บ่ได้จ่ายเงินต้องถือ
บริการคือเฮา
เพิ่นมาเฮ็ดอันนั้นให้ลงรถให้อยู่หน้าบ้าน
โอ้สุดพ่อ
กายไปเทื่อหลังถ้าเบิ่งเด้อ
เห็นอยู่เห็นอยู่ เราไปท่านอยู่ว่าย่าเป็นเห็นอย่างน้อว่าซั่น
ที่ร้านขายของคือเฮาบ่ติ
อันเพิ่นคืออันเฮ็ดอันม่างอันต้นไม้ต้นตอกออก
แดดบัดนี้มั่งก็ไม่เฝ้าเฮ็ดตัว
เออ
มุ่งแล้วแล้วมื้อนี้
เห็นม่างต้นไม้ต้นตอกออก
โอเคบ๊ายบายบัดดีจ้าบัดดีจ้า
ขอบคุณค่ะ
นะ ได้แล้วได้แล้วนะ
มันมัน
ลายเซ็นอันสวยงามแล้วก็มาอุดหนุนวันแรกเฮงเฮงปังปังมาเคาะให้ลูกให้เต้าเด้อ